วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ร้านบริการขาย Robux ราคาสุดคุ้ม กดผลปีศาจถาวรของ Blox Fruits รับกด game pass และ fragment ในราคาถูก บริการกด gem ให้กับ All Star ทั้งโลก หนึ่ง และโลก สอง และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับผม โอเคนะผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกมของ Roblox Map All Star Tower Defense นะครับกลับมานะครับในอัปเดตใหญ่นะครับผมตัวละครที่ สอง ที่ผมจะรีวิวนั่นก็คือตัวละครนี้ครับผม God of Lightning นะครับหรือว่า Thor นั่นเองนะครับ Thor นั่นเองนะครับ Thor จากเรื่องไอ้นี่นะไอชื่อไทยก็คือมหาคนชนเทพนั่นเองนะครับอันนี้คือตัวละครที่สองนะครับเป็นตัวยืนพื้นนะครับแล้วก็เป็นท่าสายฟ้าด้วยนะครับผมลองใน stream แล้วตัวละครนี้ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวเก่งแบบมากๆเลยนะครับที่ผมมีคือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับแอนิเมชันประมาณนี้ อีโวไม่ได้นะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีระยะอยู่ที่ สี่สิบ ครับ damage อยู่ที่ สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ ไม่มีเขาเรียกอะไรเป็น buff พิเศษนะถ้าเป็น leader นะครับ leader ไม่มี buff พิเศษอะไรนะครับทุกคนนะครับพอขึ้นไหลก็ประมาณนี้ครับที่ผมสุ่มเนี่ยผมสุ่มไปในตู้ Z นะครับตัวละครนี้มีแค่ตู้ Z เท่านั้นนะครับแล้วก็บอกได้เลยครับว่าผมสุ่มไปตั้งแต่เท่าไหร่แสนแสนสองหมื่นครับจนถึงตอนเนี้ยนะครับมีมีกินไปด้วยจับกินใน stream ไปตัวหนึ่งนะครับทำให้ เสียเพชรไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ครับฝากรบกวนกดไลค์กันด้วยนะครับตัวละครนี้เอ๊ะทำไมเป็นหมี หรือมันเป็นหมีอยู่แล้วอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับประมาณนี้นะครับถือค้อนอันเบลเลอร์บัตเทอร์เลยนะครับทุกคน โอ้อันนี้คือใครดูนี่น่าจะอินพอสมควรนะเพราะว่าค่อนข้างเก่งตัวละครนี้แต่ว่าใช้เงินวางอยู่ที่นี่ครับผม สองหมื่นห้าพัน ครับ สองหมื่นห้าพัน แล้วก็ค้อนบังหน้าด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกันครับว่าตัวละครนั้นเก่งขนาดไหนครับไปลุย มาเลยตัวละครนี้ damage over มากนะครับแล้วก็ผมคิดว่าเป็นตัวละครที่น่าจะดีที่สุดในในอัปเดตเกี่ยวกับตู้นะตัวในตู้นะผมว่ามันน่าจะดีสุดละตอนนี้เท่าที่ผมลองดูนะใน stream นะครับทุกคนโอเคเชิญมาสิบตัว สองหมื่นห้าพัน ครับทุกคนฟังไม่ผิดครับ สองหมื่นห้าพัน วางไปปุ๊บ damage อยู่ที่นี่ครับผม สี่หมื่นสองพันแปดร้อยสี่สิบ ครับโอ้โหแล้วทุบแบบว่ารัวๆแบบนี้นะครับเจ็ดวิโจมตีหนึ่งทีทุบ อืมบงอุ้ยขอโยนนี่มาใช้ได้นะครับแอนิเมชันไม่เผานะแอนิเมชันไม่เผาเสียงก็ค่อนข้างโอเค ยืนก็เท่ด้วยนะครับเนี่ยยืนก็ค่อนข้างเท่ด้วย นี่ผมยาวมากครับ Thor นี่คือแบบว่าใครที่ดูพวก เอ็ม ซี ยู นี่น่าจะแบบว่า <laughs> คนละแบบกันเลยนะก็ประมาณนี้ครับนี่ตีไปโคน แอล อี นะครับเป็นทรงกรวยต่อมาครับอัพเลยแล้วกันนะครับตัวละครนี้อัพน่าจะเยอะนะ หนึ่งหมื่น ครับ damage เพิ่มประมาณ สองหมื่นแปดพัน สองหมื่นเก้าพัน แล้วกันอัพทั้งหมดประมาณหกขั้นครับทุกคนต่อมาครับ หนึ่งหมื่น damage เพิ่มอีก สองหมื่นแปดพัน ตีกลมคือ สองหมื่นเก้าพัน นะครับโอเคมาไว้ไว้ตรงนี้ดีกว่า ไปครับ อ่านี่ครับ อัพไปแล้วสองขั้น damage อยู่ที่ หนึ่งแสนครับทุกคน คือตัวละครแม่งแบบ อันเนี้ยน่าจะเอาไว้เล่นพวก infinite อะไรพวกนี้มากกว่านะ ไม่ก็แบบเล่นธาตุอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาคือ หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับ ระยะเพิ่ม ยี่สิบ แอนิเมชันเปลี่ยนใหม่นะครับ ชื่อว่า Lightning Hammer Slam โอ้ ดูชื่อท่าแล้วค่อนข้างเท่นะเดี๋ยว Hammer Slam นี่ครับเป็น Circle เอ วี ครับ นี่ครับไม่ตีแอร์นะ ที่ผมเห็นคือไม่ตีแอร์ก็คือเหมือนแบบว่าโจมตีแบบรวดเร็วครับ ทุบ teleport ประทุบครับ ก็อันนี้คือวงนี้ก็ประมาณแสนห้านะครับโดน วงนี้แสนห้านะครับ หายไปหมดเลย โอเคมาอัพ damage ต่อ อ่าอัพหกขั้นจริงๆด้วยนะครับ ขั้นต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นสี่พัน damage เพิ่ม ห้าหมื่น แล้วก็ หนึ่งหมื่นสี่พัน damage เพิ่ม ห้าหมื่น เหมือนเดิม แล้วก็ขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงินนะครับ สองหมื่นสองพัน ระยะเพิ่ม ยี่สิบ damage เพิ่ม เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครับ แล้วก็ชื่อว่า Lightning Hammer Slam สอง นั่นเอง เรากดอัพไปเลยครับ damage จะตันอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นสี่พันแปดร้อยหกสิบสอง เป็นตีแบบ Full เอ โอ อี นั่นเอง เจ็ด วิตีแบบ Full เอ วี ครับ สามแสน นะครับทุกคนมาครับ buff กันเลย ผมคิดว่าคงไม่มีสถานะอะไรนะ ไม่มีแบบว่าติด paralyze อะที่แบบว่าช็อตอะไรเงี้ยแล้วศัตรูแบบว่า enemy ยืนนิ่งไม่น่ามีนะครับ สามแสน นะครับโป้ประมาณล้านล้านหนึ่งโอเคล้านหนึ่งตี Full เอ วี ล้านหนึ่งใช้เงินประมาณ หนึ่งแสน นะครับผม หนึ่งแสนเก้าหมื่น ประมาณ หนึ่งแสนเก้าพัน นะตัวนี้นะครับ ถูกกว่าถูกกว่าซุดนิดหนึ่งนะครับทุกคน เออใช่ป่ะ เออใช่ใช่ใช่ถูกกว่าถูกกว่าซุดนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่ผมคิดว่ามันก็โอเคนะ แต่ว่าซุดมันตีแอร์ไง อันนี้มันคือมันยืนพื้นนะครับทุกคน ตัวนี้น่าจะเอาไปเล่นแบบว่าธาตุได้นะครับ แบบมี story ธาตุอะไรเงี้ย ตอนนี้ก็มีพวก raid มานะทุกคน มันเป็นเหมือน raid ที่เอาไว้เล่น quest ของเซลล์นี่แหละนะครับ ยังไงก็ตามเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเซลล์นั้นตัวละครเป็นแบบไหนนะฮะ โอเค ในวิดีโอนี้สำหรับใครที่คิดว่าตัวละครนี้โหดนะ ฝากกระทืบไลค์กันด้วยนะครับทุกคน สามารถไปสุ่มได้ในตู้ Z ถ้ามันมานะครับ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอกันคลิปหน้านะครับ โค้ดนะครับผม ห้าพัน เพชรเนี่ยอยู่ใต้วิดีโอนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย